สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 30 กรกฎาคม 2565 สวนปอเปียวปักใจจังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้จะให้ดู ยางนาครับ หลังจากที่ ถูกฝนแล้วก็ฝนทิ้งช่วงไป 1 อาทิตย์นะครับ ก็จะมาดู ต้นยางนานะครับ หลังจากที่ได้ฝน ก็จะเห็น การเติบโตนะครับ โดยเฉพาะ ดูใบของยางนานะครับ นี่ครับใหญ่มากครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกนะ อันนี้คือความ งดงามของต้นยางนานะครับ นี่เราจะเห็นว่า ใบ ใหญ่มากนะครับ บ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของต้นยางนานะครับ ปลูก วันที่ 18 มกราคมนะครับ 2565 วันนี้ก็ 30 กรกฎาคมนะครับ 2565 การปลูก เขาถามผมว่าทำไมต้องปลูกหน้าแล้ง ผมก็มีเหตุผลนะครับว่าการปลูก หน้าแล้งนะครับ นะแต่เราต้องขยันรดน้ำนะครับ เพื่อที่จะให้ ราก ของ ต้นไม้ที่เราปลูกนะครับนะมันได้ปรับตัว แล้วก็ พอฝนมาก็ถือว่าตั้งตัวได้เลยนะครับ อันนี้คือ การปลูก นะครับ การปลูกต้นไม้หน้าแล้ง เขาบอกว่า มันเป็นการลงทุน ที่หนักมากนะครับ ต้องใช้เวลาตั้ง 3-4 เดือนในการที่จะให้มันรอดแล้งนะครับ แต่เมื่อเรา ปลูกแล้วนะครับ พอฝนมาปั๊บมันก็จะ โตเร็วนะครับ เพราะรากก็เดินแล้วครับเนี่ยต้นยางนานะครับ ผมปลูกสลับไว้กับต้นตะเคียนนะครับ แต่วันนี้จะให้ดูยางนานะครับ ดูใบนะครับ ดูใบของเขานะครับเนี่ยใบของยางนา งดงามมากครับ งดงามมากนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างโตเร็วนะครับ นี่อันนี้ให้ดูยางนาครับ ก็มีแมลงมารบกวนเขาบ้างครับ นี่ครับ ต้อง ขยันเดินนะครับ นี่จะให้เห็นชัดๆนะครับ ว่าใบเขา ใหญ่มากครับ ใหญ่มาก ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกครับเนี่ย เห็นแล้วชื่นใจครับ ต้นยางนา นี่ครับ กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา กรกฎาก็ 6 เดือนนะครับ 6 เดือนถือว่า ได้ผลนะครับ ต้นยางนา ผมปลูกบนคูบ่อนะครับ ผม จกบ่อตรงนี้ไว้ประมาณสัก1.75 เมตรเกือบ2 เมตรนะครับ ตอนนี้น้ำ ขึ้นมาถึง ฝั่งบ่อแล้วครับนะห่างกันสัก50 เซน70 เซนได้ครับ คิดว่า รากของยางนานะครับ บางส่วนน่าจะ ถึงน้ำแล้วนะครับ นี่ครับ เราจะเห็นต้นยางนานะครับ ผมให้ดู เจริญเติบโตเร็วมากครับ ต้นยางนานี่อีกต้นหนึ่งครับ นี่ให้ดูยางนาครับ นี่ปลูกพร้อมกันนะครับ การที่ต้นไม้โตเร็วอีกประการหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากจะ แนะนำนะครับ จากการทดลองของผมเองคือจากประสบการณ์ของผมเองคือขุดบ่อเสร็จปั๊บ ปลูกได้เลยครับ ข้อดีของการ ปลูกก็คือ ในระหว่างที่ดิน เราจกขึ้นมาเนี่ยนะครับ ช่องว่างของดินมันยังมีเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเราปลูก แล้วก็รดน้ำรากของต้นไม้ก็จะ ชอนชัยลง ไปได้ง่ายนะครับ อันนี้อีก ประการหนึ่งหรือว่าอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมเชื่อว่ามัน ตั้งตัวได้เร็วนะครับ และ หลังจากขุดเสร็จใหม่ๆนะครับ ต้นหญ้าต้นอะไรยังขึ้น ไม่ได้ครับ มันก็จะเป็นโอกาสของต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ นอกจากจะตั้งตัวได้เร็ว แล้วก็รากชอนชัยลงไปใน ช่องว่างดินแล้วก็ หญ้าโตไม่ทันวัชพืชโตไม่ทัน มันก็ ทำให้ ได้ต้นไม้ที่เรา หนีหญ้านะครับ โตเร็วกว่าหญ้านะครับ ก็สบายอีกนิดนึงครับ ผมก็จะให้ดูยางนานะครับ ยังไม่ให้ดูตะเคียนนะครับวันนี้ นะครับ นี่ครับให้ดูยางนาไปเรื่อยๆนะครับ ต้นยางนา โตเร็วก็จะมีศัตรูบ้างก็คือ แมลงครับต้องเดินดู นะแต่ก็มันเป็นธรรมชาติของเขานะครับ นะ ก็ เป็นธรรมชาตินี่อย่างนี้ก็เป็นบุ้งนะครับหนอนกินใบนะครับ นอกจากนกจะช่วยเราแล้วนะครับ เราก็มาดู เขานะครับ มาดู ก็จะเห็นนะครับ ต้นยางนาเดี๋ยว ผมถ่ายทำให้ทุกท่าน ได้รับชมนะครับ ถือว่าอัปเดตนะครับ อัปเดต ให้ดูต้นยางนานี่ครับ ตอนนี้สูงประมาณสัก แค่อกผมแล้วนะครับแค่อกก็ประมาณสัก80เซนนะครับ ต้นยางนา6 เดือน80เซนนะครับ งดงามมากเลยครับ งดงามมาก ดูใบครับ ดูใบของเขาหลังจากที่เจอฝน ยอดครับ เขียวนะครับเขียว แล้วก็ใหญ่มากครับดูเนี่ย ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีก อันนี้ยางนาครับสวนปอเปียวปักใจพิษณุโลกครับ หลังจากที่ฝนทิ้งไป ประมาณ1 อาทิตย์นะครับนี่ดูต้นนี้ครับ งดงามมากดูใบของเขาครับ มีความสมบูรณ์นะครับความสมบูรณ์ต้นนี้ก็สูงแค่คอแล้วครับ150 เซนได้แล้วนี่ครับลำต้น ปลูกพร้อมๆกันนะครับแต่ดูใบต้นนี้ครับใหญ่กว่า ทุกต้นเลยผมสังเกตดูนะครับนี่ ใบใหญ่นะครับ บ่งบอกถึงความ สมบูรณ์ของต้นยางนาแล้วก็การเจริญเติบโตของเขานะครับ เห็นแล้วชื่นอกชื่นใจก็เชิญชวนท่านที่มีความสนใจในการปลูกป่านะครับต้นยางนา ก็เป็นอีก ชนิดหนึ่งนะครับที่น่าปลูกนะครับนะเป็นไม้เศรษฐกิจ เชิญชวนนะครับ ก็ปลูกไว้ใกล้ๆคูน้ำ บ่อน้ำนะครับบนคูของบ่อนะครับ ก็ดูนะครับเลือกดูนะ นี่ ใบใหญ่มากครับท่านผู้ชมนะ ก็ฝากนะครับ ฝากต้นยางนาไว้ใน อ้อมใจของ คนรักป่านะครับนะ อันนี้ก็เห็นชัดว่า6 เดือนนะครับประมาณสัก150เซนได้นะครับ ต้นยางนา สวนปอเปียวปักใจพิษณุโลกครับขอบคุณครับสวัสดีครับ